สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุน้อยกว่า หนิงปณิตา เปิดอายุที่แท้จริง จินจริน น้อยกว่า เปิดอายุแท้จริง จิน สามีหนิงปณิตา จากกรณีที่เคยมีประเด็น นางร้ายหน้าเหวี่ยง หอบเสื้อผ้าออกจากบ้านสามี และมีปัญหากับสามีทำให้หลายคนต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และโยงไปที่ครอบครัวของหนิงปณิตา และจิน สามี ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว พร้อมกับน้ำตาคลอ ยอมรับว่ามีปัญหาครอบครัวจริง และพยายามปรับและแก้ไขอยู่ วันนี้เราจะพาไปเปิดอายุของหนิงปณิตา ซึ่งบอกเลยว่าสตรองมากๆเลยทีเดียว โดยหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ เกิดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พศ 2522 ปัจจุบันอายุ 43 ปี และจินจริน สามี อายุน้อยกว่า โดยจินเกิดวันที่ 2 มีนาคม พศ 2524 ปัจจุบันอายุ 42 ปี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ